ร้อยตำรวจเอกวีรศักดิ์บุญมากครับรองสารวัตรสืบสวน สถานีตำรวจภูธรสูงเม่นจังหวัดแพร่ครับ ผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะฮะ อาการ ที่มันทรมานมากที่สุดคือเวลาเรา ลงจากรถที่จะไปทำงานใช่ไหมฮะ มันจะเดินไม่ได้เลย มันจะปวด ตรงเอวฮะแล้วก็ล้าวลงขาทั้งสองข้างฮะ แล้วก็ต้องหาที่กำบัง ยืนสักพักอ่ะยืนจน มันพอจะยืนได้ นะมันก็จะหายปวดสักพักก็ถึงจะเดินขยับตัวได้ฮะ ตอนนั้นผมเป็นมาเกือบ2 ปีนะฮะรักษาที่โรงพยาบาลมาตลอด ตั้งแต่หมอแพทย์แผนปัจจุบัน และแพทย์แผนไทยไปทุกอย่างฝังเข็มนะฮะ จัดกระดูกดึงกระดูกทำทุกอย่าง มันก็ไม่หายมันก็แค่ทุเลาทุเลาก็ทำมาตลอด จนท้อแล้วมี เป็น เพื่อนของแฟนนะฮะเขามา แนะนำให้แฟน ว่า เอมูล่า Sesamin อะไรเนี่ยนะ ว่า ช่วย ฟื้นฟูกระดูกใช่ไหม ก็ เขาก็ให้ลองดูก่อน ก็ลองซื้อมากินดูก่อนทานครั้งแรกนี้ช่วงอาทิตย์แรกมันตอนทานใหม่ๆรู้สึกมันปวดมากนะปวดกว่าเดิมปวด เหมือนอาการมันปวดเก่าปวดอยู่ 4-5 วัน ผมก็ยังกินต่ออยู่นะกิน3 เวลาเช้ากลางวันเย็นเช้ากลางวันเย็น3 เวลาเลย ก็ทนฝืนกินนะจนมัน พอพ้นระยะ 3-4 วันไปมันก็เริ่มเบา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 แล้วก็หายปวดไปในที่สุด แล้วก็เลยกินมาตลอดต่อเนื่องเลย ทานระยะทานมันก็ประมาณ 2-3 เดือนนะฮะมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นก็มันก็หายปวดไปหายปวดไปก็ มันก็ไม่เป็นเลยอ่ะมันก็ไม่เป็นผมก็เลยกินมาต่อเนื่องตลอดจนปกติมันหาย เป็นปกติแล้วตอนนี้ผมก็ออกกำลังกายทุกวันวิ่งทุกวันวันละ 7-8 โลทุกวัน ผมก็อยากฝาก บอกบุญนะฮะ ท่านที่ เป็น คล้ายๆกับผมนะเป็นมีอาการลักษณะเหมือนกับผมเป็น หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย คือผมประสบมาด้วยตัวเองผมได้ทาน ตัวนี้คือไอ Sesamin เอมูล่าโอนะของ บริษัทอายาลาแพลเน็ตนะฮะ ก็ มันได้ผลนะมันได้ผลผมกินแล้วผมหายผมก็ทึ่งในสรรพคุณนะ จนปัจจุบันนี้ผมก็หายจากโรคหมอนรองกระดูก ปกติแล้ว ก็ไม่มีอาการปวดไม่มีอะไรกันทั้งสิ้นแล้วผมก็ ใช้ชีวิตแบบ บุคคลทั่วไปแล้วไม่มีปัญหาในด้านสุขภาพและร่างกาย